ยินดีต้อนรับสู่เกม Indiana Jones กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อใน EP ที่
Place is crawling with Nazis.
14 กันแล้วครับ
Just stay behind me.
มาไกลกันพอสมควรเหมือนกันครับ แต่ว่า EP นี้ก็จะมาอะไรสักอย่างผมก็ลืมแล้วนะแต่ว่า
Together under Charles Kingston.
มาดูไว้พร้อมกันครับว่า EP นี้ จะมันขนาดไหนนะครับ
I stuck He copied.
ตอนนี้ก็เหมือนกับเจรจากันอยู่ครับว่าจะขึ้นไปดีไหม แต่ก็ต้องขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามาด่านนี้แล้วนะ ไม่ขึ้นนี่ไม่น่า work ครับ เพราะว่ามันจะผ่านด่านไม่ได้นะครับ อันนี้อะไรสักอย่างนะเก็บมาก่อนครับ
That's Magnus for you. I can't wait till you meet him.
เกมนี้จังหวะ puzzle มันค่อนข้างที่จะ กึ่งยากกึ่งง่ายนะผมว่านะ ด่านมันไม่ค่อยกวนผู้เล่นเท่าไหร่นะด่านมันไม่ซ่อน ทางเดินซ่อนอะไรนะครับคือว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ
You do know what to do with
แต่ถ้าใครเล่นของเกม
we reach the top.
ของตระกูลแคปคอมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ทางทีมงานนี่สร้างที่ซ่อนไว้เยอะมากครับผมเล่นทีนึงนี่มึนเลย แต่ว่าเกมนี้มันไม่ใช่ครับ ฟาดเข้าไปลวกที่หน้าจับที่ขุดดินมาคือพัวนั่นเอง
That went well.
ขึ้นมาตรงมันเหมือนจะเป็นพีระมิด มันไม่ใช่พีระมิดมันเหมือนแท่นบูชาของชนเผ่ามายาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใคร เคยดู หนังเรื่องของอเมริกาของอะไรนะ นี่ของฮอลลีวูดอยู่แล้วครับเพราะว่าฮอลลีวูดเขาชอบทำหนังแนวนี้ ต่อยหน้าไปทีนึงยังไงสับหน้า headbutt ไปโอ้โห headbutt ยังไง headbutt ทีนึงนี่ขึ้น เหวี่ยงไปดิโอ้มีการเหวี่ยงด้วยครับไม่น่าจะชิวๆกันแล้วไม่น่าจะ ยากเท่าไหร่ครับอันนี้มันอะไรเนี่ยมันเป็นกล่องนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเราต้องหาที่ไปหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ครับ แต่มาตรงนี้นั่นเองขึ้นมาครับ โอ้โห ตรงนี้มันแน่มีจริงๆด้วยครับตั้งการ์ดนะครับตอนนี้พัวเรา หักแล้วนะครับ เกมนี้มันใช้ไม้นานไม่ได้นะมันจะหักนะครับเอาผลักมาไม่ลงครับ จับผลักมามันไม่ได้
You get their attention, I'll wait for them here.
มันต้อง เชื่อมาชิดๆตรงนี้หน่อย ผลักเข้าไปทีนึง หยิบมาครับ เหมือนกับเป็นฝาหม้อครับ หยิบมาหน่อยมันเป็นฝาไม้อะไรสักอย่าง ฝาไม้ฟันฝาไม้พิทักษ์โลกหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่ครับโอ้โห ฟาดไป ยังไงเนี่ยฟาดฟาดฟาด จานบินไม่ใช่จานบินครับแต่เป็นฝาไม้ครับ ฝาไม้จับมาต่อยนะพี่ต่อยโอ้โหสะใจมากครับตอนนี้เป็นท่าต่อยที่บอกเลยว่า
To us.
เหมือนมันดูเหมือนไม่ค่อยแรงแต่ว่ามันก็แรงนะครับ อะไรที่ดี ดูตรงๆทำไมขึ้นไปครับขึ้นไปข้างบน เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ โอ้โหมันมีชั้นเยอะจริงๆครับตรงนี้
You don't need to be in such a hurry.
โอ้มี2คนครับ ผมไม่ใช้ปืนก็ได้นะแต่ว่ามันเปลืองกระสุนนะถ้ามันมีด่านยากๆหรือการที่เราจะข้ามด่านไปต้องใช้กระสุนปืนเนี่ยมันต้องใช้ครับ ยิงมั่วๆไม่ค่อยได้ครับกระสุนนี่สำคัญต่อยฟาดหัวยำหน้าตรงนี้ไม่ใช่ยำตีนไก่เดี๋ยวมันยำหน้าครับโอ้โห ยับยับแล้วตอนนี้หน้ายับที ไม่ได้รีดนะครับ อ้าวยิงนะครับโอ้กำไว้ก่อนครับ อ้าว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ายิงตัวนั้นไปแล้วก็ มันมีเยอะครับต้องใช้ปืนครับ ถ้ามีเยอะมันทำให้เราเลือดลดเยอะเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีครับ
Think you can make that jump?
You call that a jump?
I'll go first.
มันเป็น ช่องให้เราเดินข้ามไปนะ กระโดดโอ้ยมันพังครับ
Mind yourself.
อ้าวแล้วเจ๊นี่จะมายังไงเนี่ย
Is anything easy?
เจ๊มาไม่ได้เราจะทำยัง ไงวะเนี่ย
Think you can make that jump?
ไม่รู้เหมือนกันครับ เจ๊ตัวถ่วงของเรานี่
Indy, it's behind.
มัน มาอีกแล้วครับ
Trying to forget you were here.
นึกว่าจะช่วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับเกมแนวนี้นะ มานี่ก็ headbutt ไปทีนึงมายังไงก็ headbutt อีกแล้วครับ ท่านี้เป็นท่าหากินของเกมนี้ครับมันแรง ถีบมาโอ้โหเจอบาทาลูกพักเอามันเปลี่ยนบันไดมานี่หว่า ว่าแล้วว่ามันจะปีนขึ้นมาได้ไงมันเอาบันไดมาเลยโอ้โห ดิ้นรนจริงๆครับ ตัวร้ายของเกมนี้ ต่อยหน้าต่อยซับฮุกไป โอ้มันกันกาดด้วยมัน AI ของเกมเนี่ยมันไม่ธรรมดานะผมว่า เหวี่ยงเข้าไป AI ของเกมนี้มันค่อนข้างฉลาดเลยนะครับมันไม่ให้เราต่อยง่ายๆนะมันมีการตั้งการ์ดแล้วมันมีการหลบด้วยนะครับปืนยิงไปเลยครับเปลืองกระสุนไม่ใช่เปลืองแรงครับ ยิงปืนไปเลยครับมันง่ายกว่านะตัวพัวยำหน้าทีหนึ่ง โดนต่อยแล้วฟาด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 ต่อยนะอุ้ยมัน headbutt ไปทีนึงยังไงล่ะ headbutt แล้วยังไง headbutt ลุกขึ้นมาก็ยังไงฮะเอาโดนยำไปอีกทีโดนยำไปอีกดอก มีบันไดขึ้นไปครับต้องปีนครับ บันไดมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปนะ มาแล้วครับ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้มันเป็นพลั่วนะเอง เดินไม่น่าได้แล้วต้องไปทางไหนมันโอ้ตรงนี้ครับมีกล่องพยาบาลไม่น่าเก็บนะครับ น่าจะรอให้ เลือดลดก่อนค่อยให้มา น่าจะไปข้างหน้านะ อะไรสักอย่างนะผมก็งงเหมือนกันนะครับตอนนี้ เดินมาครับเดินเดินเดิน มันมีช่องตรงนี้ระบะไม่ใช่นะไม่น่าใช่อ้าว มันมีพวกนี้อยู่ครับ พัก มาครับสับยำเข้าไปที่หน้าโอ้โหจับดีพัวมา ฟาดเข้าไปอีกพัวหักแล้วครับจับมาเหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงออกไป เหวี่ยงไปชมธรรมชาติครับ
Over here.
ไอ้คนพวกนี้มันขึ้นมาทำไมเนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้ววิวตรงนี้สวยมากครับ ถ้าเป็นสถานท่องเที่ยวจริงๆนี่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ้าขึ้นมาได้อย่างนี้นะผมว่า โอ้โคตร exclusive ผมว่าแต่เขาคงไม่น่าจะให้ขึ้นมาอย่างนี้ว่ามันเป็นสถานที่โบราณ ถ้ามีจริงนี่มันโอเคมากนะครับ ผักครับต้องพัก โอ้ยอินเดียนาแรงไม่ค่อยมีครับ ยังไงวะเนี่ยแรงไม่มีมันจะได้ยังไงวะ ไม่ค่อยครับยังไง โอ้อินเดียนา พลังไม่เยอะแต่ว่าต้องหาทางครับ โอ้มันจะให้ผลักลงไปเป็นบันไดของเจคนนี้นะ แหม มาจนได้ครับเจนึกว่าจะไม่ได้มาซะละ สงสัยเราด้านผิดทางมันเลยมาไม่ได้นะ
Well, I'm still alive.
มาตรงนี้อะไรครับ เหมือนกับ มาเจคนนี้ก็เดินทางมาถึงเราแล้ว ฐานนี้ก็เหมือนจะให้มาช่วยกันหรือเปล่า
Might you need some?
เจ๊ยังจะมาช่วยจริงด้วยครับผมว่าแล้วเกมแนวนี้ ผลักช่วยกันนะครับ
Knock yourself out.
หนึ่ง สอง
I'm here.
ผลักช่วยกัน
Start pushing.
ถ้าอินเดียนาแรงเยอะกว่านี้ก็น่าจะผลักคนเดียวไวนะแต่ว่าอินเดียนาไม่ค่อยมีแรงเท่า ไหร่
Gotta push with your leg.
ผลักสองคนเลยครับ โอ้ยจ้าเอ๋เลยตัวนั้นสองคน
Some Nazis to fight.
แหมเดินมาอย่างดีนะ ต่อยมาอินเดียนานี่เป็นนักผจญภัยอยู่แล้วเฮดบัตไปที เอ้ยฟื้นขึ้นมาอีก แล้วก็ต่อยต่อครับต่อยคนนะไม่ใช่ต่อยต่อเดินน่าจะเป็นต่อยต่อนั่นแหละมา สับมา ถีบมาทีนึงโอ้โหจังหวะนี้สวย กด X X กดสี่เหลี่ยมเนี่ยกด X อีกรอบหนึ่งมันจะเป็นการ นั่นเป็นการถีบนะครับ แล้วก็ X X สี่เหลี่ยมนะแล้วก็ดูครับท่าคอมโบ ฟาดเข้าไป เวียงลง เก็บมาฝาหม้อผจญภัยครับผจญภัยด้วยฝาไม้ไม่ใช่ฝาหม้อ ผจญภัยด้วยฝาไม้ครับ โอ้ยมีการหลบไปไหมครับ AI มันธรรมดาโอ้ย หัวชนกับขอบตรงนี้ก็โอ้ยมันต่อยเราอีกแล้วแหม นี่มีการหลบแม่มีการหลบ เวียงลงไปเลยหลบดีนะ หลบยุกยักยักยักอยู่ได้ตัวนี้
Many more.
ตัวนี้ยังไงครับ เราต้องเดินผ่านเข้ามาตรงนี้นะครับโอ้โดนต่อยอีกแล้วฟาดฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปเจอบินขวดไหมล่ะเจอขวดไหมล่ะ มาดิก็มาดิมาดิครับก็มาได้ก็มาก็มาโอ้โห ฝาไม้ผจญภัยครับบอกไปแค่นี้แหละครับ เหมือนจะอะไรเกียร์นี่อะไรสักอย่างมันต้อง น่าจะเป็นบนสุดแล้วมั้งทีเนี้ย ได้หรือเปล่าครับตรงนี้เราต้องรอดูครับ มาครับตอนนี้มาแล้ว ต้องฟาดฝาไม้จนภัยฝาไม้จนภัยโอ้โห ย้ำเข้าไปที่รัวไปที่หน้าครับ อะไรโอ้มันจะเป็น โอ้กระจกนะครับใช่ไหมเนี่ย กระจกอะไรสักอย่างนะมันมาแท่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สงสัยเราต้องไปต่อนะ เราต้องหมุนกระจกตรงนี้นะครับกระจกที่อยู่ในหินตรงเนี้ย ให้ครบแล้ว ทางตรงนั้นมันจะเปิดขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย อีกทางหนึ่งไปไหนโอ้ทางหนึ่งอยู่นี่ครับ อีกทางหนึ่งอยู่นี่ครับแล้วก็หมุน หมุนนี้ครบทางก็จะเปิดหรือเปล่า จริงๆนะครับหมุนครบทางจะเปิดนะ
Think you should see this.
แล้วก็เราต้องหยิบเอา ฝาไม้เนี่ยไปวางไว้ครับโอ้ ผมก็เอาไปฟาดพวกนั้นตั้งนานโอ้มันใช่ฝาไม้เป็นลูกแก้วนะโอ้ยยินน่าเอาลูกแก้วมาคืนเลยเนี่ย เอ้า มึงหยิบไปแล้วมึงเอามาคืนเนี่ยนะโอ้ นึกว่าจะเอาไปขายนะ Indiana นะสงสัยเป็นคนดีนะครับไม่ได้มาขโมยของอะไรครับ นึกว่ามันจะเอาไปขาย เอามาคืนซะงั้นโอ้ย แล้วมันจะไปเก็บมาทำไมเนี่ย ด่านแรกไปเก็บมาซะยุ่งยากครับตอนนี้เอามาคืนเฉยเลย เหมือนมี cutscene หรือเปล่า อ้าวไอเวนนี่มาทำไมเนี่ยไอพวกนี้ อ้าว หมูเหมือนจะลำบากครับแต่ว่าโปรดติดตามชมใน EP ต่อไปครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น